ดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้แม่พามาผัดกะเพราไก่เนาะจ้า ผัดกะเพราไก่ก็มีไก่เนาะจ้านี่ น่องไก่เนาะ นี่จ้า นี่น่องไก่แม่สับแล้วเนาะจ้า แล้วก็มีถั่วฝักยาวนะจ้า หั่นชิ้นน้อยๆ เนาะ ฝอยๆ เนาะ แล้วก็มีกะเพรา ใบกะเพราจ้า นี่ใบกะเพรา แล้วก็มีพริก ก่อนอื่นก็ต้องผัดพริกก่อนนะจ้า ผัดพริก ผัดพริกให้หอมค่อยเอาไก่ลงเนาะ ผัดพริกก่อนจ้า ให้หอมๆ ตำพริกใส่กระเทียมนะจ้า ผัดกะเพราก็ต้องตำพริกใส่กระเทียม แล้วก็เจียวให้หอมๆ นะจ้า เจียวพริกกับเจียวกระเทียมใส่กัน เฮ็ดไฟอ่อนนะจ้าเนาะ บ่เฮ็ดไฟแฮงก็มันสิไหม้เนาะ จ้า นี่ ใช้เวลาหน่อยหนึ่งนะจ้า ไวขึ้นนิดนึง อ่อนเกินไปหลายก็บ่นั่นนะจ๊ะเนาะ บ่ค่อยเร็วปานใด อันนี้พอดีจ้ะ ไฟส่ำนี้พอดี นี่ไฟ นี่จ้ะ ไฟส่ำนี้พอดี จ้า หอมแล้วเด้อจ้า กระเทียมกับพริกหอมแล้ว หอมแล้วก็เอาไก่ลงใส่เลย นี่ไก่แม่อยู่ในถุงแล้วจ้า สับใส่ถุงไว้ เทลงใส่เลยจ้า นี่ ใส่ไปแล้ว ข้าวผัด ผัดไก่ดีๆ รวนไก่นะจ๊ะ รวนไก่ รวนไก่ รวนไก่ดีๆ ก่อน ให้มันสุกๆ จักหน่อยนะจ๊ะ ให้มันกำๆ บ่ให้สุกโพด ก็ให้กำๆ นะจ๊ะ จ้า ใช้เวลานิดนึงจ้า รวนไก่ก่อน นี่จ้า ไก่ ส่ำนี้ก็ใส่เครื่องได้แล้วนะจ้ะ ปรุงเครื่อง ชูรสใส่นิดนึง แล้วก็น้ำตาล เอาน้ำตาลทรายใส่นะจ้า จ้า แล้วก็น้ำปลา น้ำปลา น้ำมันหอย นี่ อันนี้ไก่ครึ่งกิโลนะจ้า แม่เฮ็ดไก่ครึ่งกิโล น่องไก่ สับเป็นชิ้นนะจ้า อันนี้ซีอิ๊วขาว ครบเครื่องแล้วจ้า ผัดใส่กันเลย นี่ หอมน่ากิน นี่จ้า แบบนี้เลยจ้า สวยงาม สวยงาม เอาไว้หน่อยนึงนะจ้าเนาะ เอาไว้ให้มันไก่สุกจักหน่อยนะจ้า คนไปคนมาให้ไก่สุกเนาะจ้าเนาะ จ้า ใกล้สิสุกแล้วเด้จ้า นี่ไก่ ให้ไก่สุกแล้วเราก็เอาถั่วใส่เนาะจ้า ให้สุกดีๆ ซะก่อนเนาะจ้า ไก่นี่บ่คือหมูเนาะจ้า อยากสุกยาก ให้เรามั่นใจว่ามันสุกก่อนเนาะจ้า นี่จ้า อันนี้ก็สุกแล้วเนาะจ้าเนาะ แม่คิดว่ามันสุกแล้วเนาะ ผัดมาโดนแล้ว เอาถั่วใส่เนาะจ้า ถั่วที่หั่นไว้เนาะจ้า หั่นฝอยๆ ไว้จ้ะ เทลงเลย เทถั่วลงเลย ผัดใส่กัน น่าแซ่บนะจ๊ะเนาะ ตักราดข้าวเจ้าเนาะ จ้า แล้วก็ตามไปด้วย ใบกะเพรา นี่จ้ะใบกะเพรา ใบกะเพราเด็ดไว้แล้วนะจ๊ะ แม่เอาลงใส่ กะเพราใส่ นี่ ผัดใส่กันเลย อู้ จะแซ่บแท้ เป็นตาแซ่บเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆ เนาะ เฮ็ดนำได้จ้า เฮ็ดนำแม่เด้อจ้ะ อยากให้เฮ็ดกินเด้อจ้าเด้อ หุงข้าวเจ้าดีๆ คนละจานละจานราดข้าวเนาะจ้ะเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บจ้า พามาเบิ่งส่ำนี้แหละเนาะจ้าเนาะ อยากเฮ็ดกินก็เฮ็ดนำกัน เฮ็ดนำแม่ได้เนาะจ้า เฮ็ดขายก็ได้ มื้อนี้แม่เฮ็ดขายเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดขายคือเก่าเด้อจ้า นี่ ผัดกะเพราไก่สับ ไก่ชิ้นนี่ สับเป็นชิ้นนะ นี่ โอ้ น่าอร่อยจังเลย แซ่บๆ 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 แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ยายหน่อย ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ รวยๆ ค่ะ